สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกันย์ทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในเดือนเมษายนปี หกเจ็ด ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วเรามาเปิดไพ่ใบที่หนึ่งกันเลยนะคะ ด้านการงาน ด้านการงานช่วงนี้ก็มีภาวะเครียดนิดนึงนะคะ อาจจะเครียดจากการถูกนินทาว่าร้ายการใส่ความเนาะ อดทนไว้หน่อย แต่อย่าใจร้อนวู่วาม เดี๋ยวมันจะทะเลาะกันนะคะ ทุกที่ก็มีหมดแหละ นอกจากมีคนรักเราแล้วก็มีคนไม่ชอบเราด้วย เพราะฉะนั้นทำใจนะคะ ไม่ ไม่ใช้ความรุนแรงในการต่อสู้เนาะ ด้านการเงิน ด้านการเงินช่วงนี้ อ่า เริ่มดีขึ้นมานิดนึง โชคลาภ ถ้าจะเสี่ยงแล้ว มันยังไม่ ไม่มาเยอะเป็นแค่เจ็ดเหรียญนะคะ แต่ว่าถ้าจะเริ่มขยับเริ่มค้าขายเริ่มลงทุนเริ่มมีและเริ่มมีแวว หรือการเงินมันเริ่มดีขึ้นมานะคะ จากที่มันแย่ ด้านความรักนะคะ ด้านความรักช่วงนี้ อืม คนเก่า ได้พบเจอเพื่อนเก่า หรือคนเก่าที่หายไป เอ่อ ที่หายไปนาน แต่ไม่ได้มารื้อฟื้นความหลังนะ แต่จะมาข้องเกี่ยวกันด้านเงินซะมากกว่านะคะ เงินยังไม่ควรให้ใครยืมนะ ถ้ามีคนมายืมนะคะ จะปวดหัวด้านการเงิน อืม เกี่ยวกับครอบครัวคนรักกันนะคะ ด้านสุขภาพค่ะ สุขภาพเป็นไงช่วงนี้รู้สึกเบื่อเหนื่อยหน่าย ไม่ ไม่ถูกใจ ใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจ รู้สึกเบื่อยังไงไม่รู้ สุขภาพจิตไม่ค่อยจะดีอ่ะ เดือนนี้นะคะ ปลงปล่อยวางบ้าง บางทีอ่ะเราคาดหวังเยอะ แล้วมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังอ่ะ เราก็เลยเสียใจนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ในเดือนเมษา ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ สวัสดีค่ะ